เอ่อตอนเนี้ยเชื่อว่าตอนเนี้ยยังถูกขุดคุยอยู่
อืม
ยังถูกขุดคุยอยู่ไม่ช้าก็เร็วจะต้องมีอะไรดีๆออกมาแน่
ครับ
นะฮะเอาล่ะเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้นะฮะด้วยไอคอนคราฟพื้นที่แสดงศักยภาพและสนับสนุนส่งเสริมผลงานของสุดยอดช่างฝีมือไทยจากทั่วประเทศมาไว้ให้คุณได้ชื่นชมที่ชั้นสี่และห้าไอคอนสยามแล้วก็เปิดสาขาใหม่ชั้นสามสยามดิสคัฟเวอรี่เพื่อเป็นการเชิดชูและสร้างความภาคภูมิใจกับมรดกแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดลงในงานผ้าอันวิจิตรภายในงานนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่ไอคอนคราฟไทย Textile Heroes นะฮะ จัดแสดงและจำหน่ายชิ้นงานผ้าไทยรังสรรค์โดยครูศิลป์ของแผ่นดินผู้ปลุกชีวิตผ้าไทยอย่างเช่นคุณมีชัยแต้สุจริยาแห่งบ้านคำปุนที่อุบลคุณวีระธรรมตระกูลเงินไทยแห่งบ้านจันโสมาที่สุรินทร์การทำงานร่วมกันระหว่างสามแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นอาโซวานะฮะฮุกส์บายประภากาศแล้วก็วิชระวิทย์กลุ่มทอผ้าพื้นบ้านไทยบ้านตุ้มทองจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในงานนี้นะฮะก็จะมีการเปิดตัวคอลเลกชันกระเป๋าผ้าไหมไทยสุดพิเศษจากแบรนด์ที่มีเพียงสามสิบห้าใบเท่านั้นก็คือแบรนด์ สิริวัณณวรีแบงคอกท่านผู้ชมฮะแบรนด์นี้มีชื่อเสียงมากนะฮะ
ครับ
มีเพียงสามสิบห้าใบเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีการนำผ้าทอมือลายโบราณจากทั่วทุกจังหวัดที่หายากและสินค้าที่ผลิตจากผ้าไทยต่างๆอย่างเช่นชุดเดรสเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับจากดีไซเนอร์ชื่อดังแถบหน้าในเมืองไทยมาจำหน่ายในงานอีกด้วยครับแล้วก็ร่วมสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทยเชิดชูภูมิใจกับมรดกแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดลงในงานนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินผู้สร้างสรรค์งานผ้าไทยและงานจากช่างฝีมือไทยทั้งงานศิลปะประติมากรรมจานชามเซรามิกของตกแต่งบ้านเครื่องประดับที่มีดีไซน์นะครับ เชิญไปชมได้นะครับที่ไอคอนคราฟชั้นสี่ชั้นห้าไอคอนสยามและชั้นสามสยามดิสคัฟเวอรี่ ยังคงเน้นมาตรการสุขอนามัยในการเว้นระยะห่างการดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความมั่นใจของลูกค้าเป็นสำคัญที่สุดนะฮะ นี่นะครับ ท่านก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้นะฮะหนึ่งสามสามแปดครับหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ ไอคอนสยาม ดอท คอม
อืม
เอาละเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของการ ทำทารกตาย
ครับ
แล้วก็ไม่คืนศพให้เขาไปเอาศพเขาศพลูกเขาไปให้กับคนอื่นและเผาไปแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ